เรามาดูพิธีกรรมก่อนที่จะจุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับผม ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ
บังหาโมงเย็นบังล่างข้าง
กำลังสวมท่อกันอยู่นะครับ
วิ่งวันละสี่สนามห้าสนาม เหนื่อยก็ทนเอา
นะครับบ่ว่าจะเป็นสนามแปดสิบเส้นบั้งไฟแสนนะครับ
นมนมน้องตาลอด มาตรฐานสองร้อยเจ็ดสิบ บักเล็ก โอ้ไม่ย้อนเนี่ย ไม่ย้อนไม่ย้อน น้องตาลอด ส่วน
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยังอยู่หลายอยู่นอกเครื่องแบบเพิ่นยังอยู่หลาย เพราะเพิ่นมาเช็คอยู่เรื่อยๆสำหรับเจ้าห้ามเล่นการพนันก็ให้รักษากติกา ให้เบิ่งซอยกัน สำหรับ มะลิขาวบั้งไฟแสนบั้งแรกก็ขึ้นทูปูสารจุดแล้ว กำลังขึ้นแล้วเอา ที่เลี้ยงขึ้นไป ครับสำหรับ ผู้ที่มาเบิ่งบุญบั้งไฟแสนของบ้านน้องเบิ่งรถเจ้าของน้ำ ว่ารถเจ้าของจอดอยู่บ่องเก่าบ่เดี๋ยวล็อกคอบ่ ให้ไปเบิ่ง
อยู่หน้าบั้งไฟนะครับ เดี๋ยวจะยิงแล้วนะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ
ไอ้สารเอาหัวหัวพี่เออไป ยิ้มยิ้มซุกเงาหางไปหาไอ้ท็อปนะ เออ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 เอาเอาเอาเดี๋ยว
กลับตัวไปได้ครับพ่อดาบ